หญิงหญิง
เดี๋ยวจัดของโรบิน
เออจัดของโรบินนะ มีโรบินสั่งมาด้วยนะครับ รายการไหนครับเนี่ย
เป็นช่อง YouTube ครับ
อ๋อ YouTube เนาะ เอาแบบมีหน้าไม่มีหน้าดี มีหน้าก็มีนะ
มีหน้า มีหน้าแบบไหนครับ อย่างนี้เหรอ
มีหน้าเป็นมีหน้าปูอัด มีหน้าไส้กรอก
ให้ทำให้ดูเลย
นะครับ ไอ้มีธรรมดาด้วยนะครับ ธรรมดา ก็มีหน้า ไอ้นู้นจะเป็น อ่า เตานี้จะเป็นขนมครกสิงคโปร์
อ๋อ
ขนมครกสิงคโปร์ก็จะมีสีเขียว สีส้ม สีชมพู สีม่วง ซึ่งแต่ละสีก็มันก็จะเป็นรสชาติของมัน เตานู้นก็จะเป็นโตเกียวกับแป้งจี่บ้าบิ่นน้อยนะ
ได้ค่ะ ไปก่อนได้นะ
มาเฉพาะวัน วันจันทร์วันเดียวนะครับที่นี่ แล้ววันอังคารก็น่า วันอังคารหยุด วันพุธเข้าเมเจอร์รัชโยธินสองวันพฤหัส อ่า วันศุกร์วันเสาร์ไปบางแสน Walking Street Walking Street <laughs> ก็อยู่ข้างๆแหลมแท่นนะครับ เราก็จะใส่ให้ลูกค้าไปเลย เรียงไว้ อย่างนี้ อันนี้มีหน้านะ ลูกค้าคนไหนสนใจมากินที่นี่ได้เฉพาะวัน วัน วัน วันจันทร์นะ
เพราะวันจันทร์
ใช่ครับ วันจันทร์ วันนี้คือวันจันทร์ใช่
อืม
เฉพาะวันจันทร์เรามาที่นี่ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ประจำได้วันจันทร์นะ ส่วนวันต่อไปก็ไปบางแสนเลย ศุกร์เสาร์บางแสน บางแสนแหลมแท่นเนาะ นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ลูกค้ามาถึงลูกค้าก็จะหยิบเลยนะ ลองดูเตานี้ไหม เตานี้ เตานี้ที่ร้านส่วนมากจะเป็น อ่า ขนมครกสิงคโปร์มากกว่าที่ว่าเด่นที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็นโตเกียวไส้ทะลัก ก็คือเน้นไส้ฮะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
โตเกียวน่าจะเน้นไส้
ครับผมครับเรียบร้อยแล้วครับ ร้านที่อยู่ตรงข้างเดอะฮับนะคะ ในตลาดเซียวันจันทร์นะคะ
อ่า อร่อย
เป็นตลาด
ซึ่งตัวนี้ใครเขามองว่าเป็นบ้าบิ่น แต่ไม่ใช่บ้าบิ่นนะครับผม มันเป็นแป้งจี่ ซึ่งบ้าบิ่นไม่ใส่ไข่ แต่แป้งจี่เราใส่ไข่ รสชาติมันจะไม่เหมือนกับบ้าบิ่น แต่ว่าอร่อยกว่า ลองดู ลองดู มันจะนิ่มกว่า แล้วก็หอมหวานเหมือนนมข้นหวานนะ แต่เราไม่ได้ใส่นมข้นหวานนะครับ แต่ว่ามันกินแล้วเหมือนนมข้นหวานตามอีกพวกนี้ พวกนี้ตามเรือใบพวกนี้ครับ ส่วนบ้าบิ่นมันจะแข็งนะครับเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวชิ้นใหญ่ บ้าบิ่นมันเป็นมะพร้าวชิ้นใหญ่มันจะแข็งมาก ถ้าอยู่ได้ประมาณสองวันแต่อันนี้สองวันก็ยังนิ่มอยู่ไงก็อยู่ไงไม่ต้องเข้าตู้เย็นเลย ไม่ต้องเข้าตู้เย็นเลย ตัวนี้ถามว่าอายุ อายุของตัวนี้รู้สึกว่ามันจะ ดังกว่าบ้าบิ่นคืออายุนานกว่าคือคือคนเขาขาทำมานานกว่าบ้าบิ่นบ้าบิ่นเพิ่งมาเกิด พี่ว่าขายดีที่สุดก็น่าจะเป็นสิงคโปร์นะพี่ ขนมครกสิงคโปร์ตัวนี้
สวัสดีค่ะไปก่อนได้นะ
แต่มันก็จะแตกต่างนะเพราะขายส่วนมากนกกระทาเขาไม่ค่อยใส่หน้านะครับพี่ถ้าใส่หน้ามันก็จะ มีรสชาติอีกอย่างหนึ่ง มันดูหลากหลาย ชิมได้ ลองดูลองอ่า ครับผมลองดูขอไม้ขอไม้อันอ่าจะได้ทิ้งให้ กินง่ายกินง่าย สิงคโปร์ผมว่าผมอร่อยกว่านะ อร่อยกว่าสิงคโปร์นี่มันจะหนึบหนึบ สิงคโปร์นี่มันจะหนึบหนึบลองดูพี่ไม่มีน้ำมันใช้อบเอา ลองดูลองถือให้พี่เขาดูอ่า
ไม่กล้าไม่กล้า
ชิมเพอไม่มีปัญหาค่ะ
ลองถือให้พี่ชิมเถอะร้านนี้เปิดชิมฟรีไม่เอาตังค์นะจริงบอกไว้บอกในรายการด้วยบอกร้านนี้เปิดชิมฟรีไม่เอาตังค์นะครับผมถ้าไม่อร่อยไม่ต้องมาซื้อ บอกเขาด้วยนะ การันตีการันตีขายบางแสนมา
ไม่มั่นใจมาชิมก่อนได้เลย
มาชิมได้เลยขายเฉพาะวันจันทร์ที่นี่
ตลาดมีทุกวันไหม มี
ที่นี่มีแค่วันจันทร์
แต่พี่เข้ามาเฉพาะวันจันทร์
ตรงเนี้ยถ้าโซนนี้เลยนะมีแค่วันจันทร์วันเดียว แล้วก็วันศุกร์แต่วันจันทร์อ่ะมันจะใหญ่หน่อยคือมีโซนคอหมูด้วย ถ้าวันศุกร์จะไม่มี
แต่เฉพาะร้านนี้มีร้านนี้ร้านเดียวนะ มีร้านนี้ร้านเดียวนะพี่นะบอกตรง ตอนนี้ขายมาตั้งก่อนโควิดอีกขายมาตั้งนานแล้วพี่หลายปีแล้วห้าปีหกปีแล้วที่นี่นะ แต่ก่อนผมก็อยู่น่ะบิ๊กซีห้างเล่นเล่นห้าง
ใส่กล่องเท่าไหร่
เข้าห้างแต่ก่อนนะ
สามสิบห้าจ้า มีหน้าไม่มีหน้าได้นะจ๊ะ
เล่นงานห้างก็ขายแบบนี้ขายในห้างก็ขายแบบนี้แหละ
เอาหมายถึงว่าตลาดเนี้ยตลาดเนี้ยมีเฉพาะวันจันทร์ ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
สวัสดีจ้าตัวนี้เลือกไส้เองได้นะจ๊ะ
อันนี้ห้างไม่ไหวขึ้นขึ้นค่าที่ทุกปีทุกปีทุกปีเราไม่ไหวเรามาวิ่งเล่นอย่างนี้ดีกว่า
สนใจสักกล่องไหม
เข้าไป
อ่าลูกค้าเลือกไส้เองได้เลย
โอ้เราก็โชคดีนะเนี่ยมาวันเนี้ย
นี่ใส่กล่องวางนอนได้นะคะ
ใช่ครับผม
เจ็ดเจ็ดชิ้นสามสิบห้าบาท
ดูไอ้นี่ด้วยนะพี่เนี่ยบอก
เลือกได้ทุกไส้
ลูกค้าด้วยวันพุธพฤหัสอยู่เมเจอร์และโย
ทองหยอดวันนี้ไม่มี หนูว่าซื้อแล้วหนูลืม
ศุกร์กับเสาร์อาทิตย์อยู่บางแสนแหลมแท่น
ลืมทองหยอดกับฝอยทองไว้ที่บ้านบอก
วันจันทร์มาขายนี่วันเดียวแล้วก็หยุดวันหนึ่งครบพอดีเจ็ดวันพี่ หมุนเวียนอยู่เงี้ยครบพอดีเจ็ดวัน
ร้านน้องนิวขนมไทย
ฝากร้านด้วยนะคะหญิงนิวขนมไทยนะคะ
ขอบคุณครับ เออ
อร่อยบอกต่อจ้า
อ่า
ขายอะไรบ้าง
อ่า หญิงนิวขนมไทยก็จะมีขอบคุณค่ะโตเกียว แป้งจี่มะพร้าวอ่อน ขนมครกสิงคโปร์ ขนมครกสิงคโปร์เรามีหลายสีนะคะ แล้วไข่นกกระทาเราก็มีแบบมีหน้าและไม่มีหน้า
อ่า
ให้ลูกค้ามาดูได้
มีนะมีขนมกงด้วยหญิง
อะไรอะไรนะคะ
ที่เซียร์รังสิตมาวัน
ค่ะที่เซียร์รังสิตวันจันทร์นะคะ
ที่เซียร์ แล้ววันอังคารพุธ
อ่า วันพุธกับพฤหัสเราจะอยู่เมเจอร์รัชโยธิน
เมเจอร์
ถ้าศุกร์กับเสาร์เราจะอยู่
ศุกร์เสาร์ บางแสน
บางแสนแหลมแท่นถนนคนเดินบางแสนเอ่อบางแสนจ้ะ
ตรงแหลมแท่น
ค่ะฝากร้านด้วย
อร่อยจริงพี่อร่อยจริง
ค่ะแม่ค้าไม่เก่งเรื่องคุยนะ